สี่ เงากระบี่สายฟ้าไป
โจอินมาสู้กัน โจมตีรัวมาก แต่ว่า ยังไม่พอหรอก เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย กระบี่เมื่อคู่นี้ผิดปกติแปลกจังทำไมถึงแทงไม่เข้าเลย
<laughs> นี่คือกรอบเพลิงโลหิตที่ท่านพ่อข้าให้มาพลังยุทธต่ำกว่าขั้นแปดอย่าหวังทำลายข้าได้เจ้าท่ากระบี่เอานี่ไป
บ้าเอ้ย
หนามอัศนี
แข็งมาก
<laughs> ไม่มีประโยชน์หรอก
ฮึบ
อย่าเสียแรงเปล่าเลย เอานี่ไปกิน เจ้าสวะ
เฮ้ย
เจ้าสวะเจ้าสวะ
เฮ้ย บ้าชะมัด ช่วยไม่ได้แล้ว พลังวิญญาณฟ้าดิน จงมารวมตัว เฮ้ย
เฮ้ย นี่นี่เขา มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
เลื่อนระดับตอนต่อสู้เหรอ
โอ้ยเยอะ
เขาบรรลุขั้นเจ็ดแล้วอ่ะ จะให้เขามีโอกาสไม่ได้ สายไปแล้ว
เฮ้ย สำสำเร็จแล้วเหรอ เป็นไปได้ยังไง แย่แล้ว ย่า
ไม่รู้จักเจียมตัวยังไงก็เป็นแค่ทาสกระบี่ ข้าก็บอกแล้วพลังยุทธขั้นแปดยังทำลายเกราะเพลิงโลหิตไม่ได้ถึงเจ้าจะบรรลุขั้นเจ็ดแล้วจะทำอะไรได้ ศิษย์พี่หวังหนิงกังวลว่าข้าจะแพ้เนี่ยนะ <laughs> ตลกสิ้นดีเลย เจ้าทาสกระบี่ไม่เจียมตัวรีบลงมาเถอะหน้าศิษย์น้องโจเห็นกันหน้าศิษย์พี่ซูจะไว้ชีวิตเจ้า เจ้ายังจะโอ้เอ้อะไรอยู่บนเวทีอยู่ได้ฮะศิษย์คนอื่นรอประลองอยู่นะ <laughs>
นี่เป็นขีดจำกัดของฉันแล้วงั้นเหรอ
ลินหวิน
ไม่รู้จริงๆทำไมศิษย์พี่ซูถึงได้ชื่นชอบสวะอย่างเจ้า
ซูจือเหยา พูดไปก็ไร้ประโยชน์ โจหวิน มาสู้กันไหม
เขาทำลายการป้องกันของศิษย์พี่โจไม่ได้รีบยอมแพ้เถอะเสียเวลา
ดื้อดึงไม่เปลี่ยนเลยนะงั้นเจ้าก็ตายซะเจ้าทาสกระบี่ อัศนีกัมปนาต
ใจมีพยัคฆ์ ดอมดมกุหลาบ ดอกไม้เริ่มจากที่ใด ทักษะยุทธ บุปผารอย
นี่มัน ทักษะยุทธเป็นไปได้ยังไง
เฮ้ย
เป็นแค่ธาตุกระบี่ ข้าจะแพ้ได้ยังไงกัน ข้า เยอะ เออ
เฮ้ยหลิน หลินหวินชนะแล้ว
เฮ้ยไม่ได้ยังไงอ่ะอุ้ย
โอ้ข้าไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองเลยเนี่ยเป็นไปได้ยังไงกัน
ไม่อยากจะเชื่อสายตา
ข้า ชนะแล้ว
บัดซบ วินเอ๋อวินเอ๋อเจ้าทาสกระบี่ เจ้าเอามาหิตขนาดนี้เชียวหรือ
กระบี่ไม่มีตาถ้าข้าไม่ทุ่มสุดตัวคนที่นอนอยู่ตรงนั้นก็คือข้าอีกอย่างข้าก็ไม่มีเจตนาเอาชีวิตเขา
เฮ้ยข้าจะฆ่าเจ้าเจ้าเทพกระบี่
เหลวไหลผู้อาวุโสโจ กฎหลายร้อยปีของสำนักท่านก็กล้าทำลายหรือยังไม่รีบลงมาอีก
เจ้าสำนักพูดมีเหตุผลนะแบบนี้ผู้อาวุโสโจก็รังแกเด็กนะสิ
ทำแบบนี้แล้วต่อไปใครจะกล้าประลองล่ะเออ
เออนั่นนะสิใช่ไหมล่ะ
นั่นน่ะส
ใช่ไหม
ิ
นั่นสิ
ไม่ได้นะแบบนี้น่ะ
วินเอ๋อมา
ไม่เห็นด้วยเลย
เราไปกันเถอะ
ในที่สุด ก็จบแล้ว
รีบช่วยคน
ฮะเฮ้ยเหล่าลิน เหล่าลินเจ้าเป็นยังไงบ้าง
ลินวิน ลินวิน
ศิษย์พี่ซู นี่ฉัน
ลินวิน
เหล่าลินเหล่าลิน
ฝันอยู่เหรอ เป็นฝันที่
ลินวิน
ไม่เลวเลย โอ้ย ปวดหัวเออ ทำไมแผลฉัน แผลหายดีหมดแล้วเหรอ ฉันสลบไปกี่วันกันเนี่ย
ศิษย์พี่ท่านฟื้นแล้วหรือ
อ๋อ ข้านอนไปกี่วันเหรอ หลายวันนี้เจ้าเป็นคนดูแลข้าตลอดเลยเหรอ
ฮะ งานประลองผ่านไปเจ็ดวันแล้ววันนี้ศิษย์พี่ตงเรียกข้ามา ก่อนหน้านี้ข้าก็ไม่รู้ว่าใครดูแลท่านงั้นศิษย์พี่ข้าไปก่อนนะ
เหลาตงเหรอ แค่ฝันไปจริงๆด้วย แปลกจัง ทำไมนอนหลับไปแค่ไม่กี่วันพลังยุทธถึงเพิ่มขึ้นมากขนาดนี้บาดแผลก็หายดีแล้วด้วยหรือว่า อ๋อ โชคดีที่ยาเทียนหยวนยังอยู่ เรื่องที่เคยสัญญาไว้ ได้เวลาทำตามสัญญาแล้วหากชาติหน้ามีจริง อย่าลุ่มหลงในรัก
อรุณสวัสดิ์ศิษย์พี่หลิน
อรุณสวัสดิ์ พวกศิษย์น้องบอกว่านางอยู่ที่นี่ ศิษย์พี่ซู
เขามาได้อย่างไรกันเนี่ย
เยอะ นี่ทาสกระบี่น้องเล็กสายในคนใหม่ของเราไม่ใช่หรือ
ฮะ ไม่ถูกสิ
ทาสกระบี่แต่ได้เป็นศิษย์สายใน
ทาสกระบี่แต่ได้เป็นศิษย์สายในเนี่ยนะ
ขอทางหน่อย
ดูวางมาเจ้า เพิ่งเข้าสายในก็ไม่เห็นหัวศิษย์พี่หวังแล้ว
เพิ่งเข้าสายในก็ไม่เห็นหัวศิษย์พี่หวัง ขอรับ
ขอรับ
ศิษย์พี่ซู
มีเรื่องอะไร
ข้า ในที่สุดก็ทำได้แล้ว ยืนต่อหน้าเธอได้อย่างสง่าผ่าเผย
เฮ้ยดูนั่นสิลินหวินจะสารภาพรักกับศิษย์พี่ซูแล้วนั่นน่ะเห็นไหมชวีวีวีเลย
เขาคู่ควรด้วยหรือเป็นแค่คางคก
ทาสกระบี่อย่างเจ้าจะพูดอะไรก็รีบพูดจือเหยายุ่งมากนะ
สองปีมานี้ขอบคุณศิษย์พี่ซูที่ดูแล บางทีสำหรับศิษย์พี่ซูแล้วอาจจะไม่สำคัญอะไรแต่ข้าจำได้หมด ปีเกิงจือวันที่สิบแปดเดือนหกหลินหวินกับศิษย์พี่ซูพบกันครั้งแรกที่หอชำระกระบี่วันนั้นศิษย์พี่สวมชุดกระโปรงสีม่วงมาให้ข้าดูแลกระบี่ข้ารับคำไหว้วานตั้งใจดูแลทั้งวันทั้งคืนหวังเพียงจะมอบกระบี่คืนให้ศิษย์พี่ด้วยมือตัวเองศิษย์พี่มอบโอสถบำรุงร่างกายให้ข้าห้าเม็ดปีเกิงจือวันที่สิบห้าเดือนสิบเอ็ด วันนั้นหิมะตกหนัก ข้าบังเอิญเจอศิษย์พี่ ตรงระเบียงที่พายุหิมะพัด ศิษย์พี่กลับเผยรอยยิ้ม ข้าจะไม่มีวันลืมภาพนั้น
พอแล้ว
อ๋อ
เจ้าอยากพูดอะไรกันแน่
ข้าไม่มีสิทธิ์หวังอะไร ยาเทียนหยวนเม็ดนี้ข้าใช้หินวิญญาณระดับต่ำสี่หมื่นก้อนซื้อมา ศิษย์พี่โปรดรับไว้ด้วย บุญคุณในอดีต ไม่ติดค้างกันแล้ว
<laughs> ไม่ติดค้างเหรอ หินวิญญาณระดับต่ำสี่หมื่นก้อน ใจป้ำจริงๆเลยนะ เจ้าคิดว่าข้าอยากให้เจ้าตอบแทนเหรอหลินหวิน ข้าไม่สนใจ
สวัสดีครับทุกคนผมคือนักเขียนนิยายเรื่องหนึ่งในใต้หล้าเย่หรูหัวครับสแกน คิว อาร์ Code ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนิยายจ้งเหิงมาอ่านนิยายต้นฉบับด้วยกันปลดล็อกบทละครล่วงหน้ากันนะครับ
เลือดเจ้าทาสกระบี่
นี่มัน เลือดของศิษย์พี่
ได้ยินว่าเจ้าไปสารภาพรักกับซือจู่เหยาแล้วทำให้ศิษย์พี่โกรธจนอาเจียนเป็นเลือดศิษย์พี่ซูพุ่งขึ้นเวทีประลองเป็นคนแรกแถมยังอยู่ข้างเตียงดูแลเจ้าไม่หลับไม่นอนเจ็ดวันเต็มเลย
หลินหวินเรื่องในอดีต ที่ควรคืนข้าก็คืนให้แล้วลืมข้าซะ
ผู้ที่ฝึกวิชาจักรพรรดินีหากมีรักจะบาดเจ็บ
อาวุธวิเศษหักได้ด้วยเหรอ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเพียงแต่ ทำไมแกถึงไม่หักล่ะ
无心之所向，无畏深海，无心之所往，不惧高岗。若心头欢喜，便在繁华着装衣裳；若思虑生机，便成泪洒霓裳不凉。无盼君之悔，无思君之归游四方。无念君之泪，化作天上的水和泪。一夕微风拨青云，远傲不凌云。回眸天水雨落又思君。阔别宗门深树在，共枕了天地。从夜山乱叠翠无处寻。两扇门开不见客，随千言万语。今时今日能与谁共听？既剑如雨谁绕的？冲破了绝局，终是击破云霄放人去。iQIYI。